สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ พบกับคลิปวิดีโอ จากคริสตจักร AMEN NONG SAENG ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์พี่น้องครับ ปัญหา ที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนมี ทุกคนล้วนแต่มีปัญหา วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เราพบเนี่ย จะทำให้เราเติบโตในพระเจ้าได้อย่างไร ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสาม ได้บอกไว้ว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วเห็นไหมครับ พระเยซูได้ได้ทรงเตือนให้เรารู้ว่า ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เนี่ย ไม่มีสักคนเดียวที่จะไม่พ้น ไม่พ้นที่จะประสบปัญหา ทุกคนล้วนมีปัญหา ชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตเหมือนกับเดินอยู่ บนเส้นทางที่โรยไปด้วย กลีบกุหลาบได้ แต่พี่น้องครับแต่ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นแผนการที่อยู่ใน น้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นแผนการที่อยู่ในกระบวนการที่พระเจ้าเนี้ย ได้จัดเตรียมไว้ให้ผู้เชื่อทั้งหลาย ให้ผู้นั้น จะได้เติบโตขึ้น ในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบสองได้กล่าวว่าดูก่อนที่ท่านที่รักทั้งหลายอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส มันเป็นการลองใจ และข้อที่สิบสามได้บอกว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้น ก็จะได้ชื่นชม เป็นอันมากด้วยเห็นไหมครับทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้าพระองค์ทรงใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนนั้น เพื่อที่จะนำ นำเรานั้นเข้ามาใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น พี่น้องสังเกตไหมครับถ้าเราไม่มีปัญหาเราไม่ค่อยที่จะใกล้ชิดกับพระองค์แต่พระองค์จะทรงใช้ปัญหานั้นเพื่อนำให้คนนั้น เข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่สิบแปดบอกว่า พระเจ้าจะอยู่กับคนที่มีจิตใจฟกช้ำและพระองค์จะทรงช่วยกู้ และจะรู้จักพระเยซูมากขึ้น มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น ทำให้เรามองเห็น มองเห็นพระเจ้ามากขึ้นเอเมนไหมครับและที่สำคัญเราพึ่งพาพระองค์มากขึ้น แทนที่เราจะพึ่งพาตัวเอง ไม่มีปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น ถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น ไม่มีอุปสรรคใดๆ ไม่มีความเจ็บช้ำน้ำใจใดๆ หรือไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในโลกนี้ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตทรงให้เกิดขึ้น เพราะจุดประสงค์ที่พระองค์ทรงให้เกิดขึ้นนั้น พระองค์ล้วนแต่ให้สิ่งที่เราประสบนั้นจะกลายเป็นผลดี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพระองค์ทรงควบคุมทุกสถานการณ์ในโลกนี้ พระองค์ทรงควบคุมทุกเหตุการณ์ เพราะว่าพระองค์ทรงฤทธิเดช ฤทธิอำนาจ ฤทธานุภาพของพระองค์ พระองค์มีแผนการกับเราเพื่อให้เกิดผลดีในทุกสิ่งแน่นอน ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พี่น้องลองจงพิจารณาดูนะครับว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ชีวิตเราเติบโต มองเห็นพระเจ้า เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณมากที่สุด พี่น้อง พี่น้องลองพิจารณาดู วันนี้ผมอาจารย์เกียรติศักดิ์ นันทศิริรัตน์ ศิษยาภิบาลคริสตจักร AMEN NONG SAENG จังหวัดสระบุรี หนุนใจพี่น้องครับ ทุกปัญหาเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาต ทุกปัญหาเกิดขึ้นกับทุกคน แต่พระองค์ทรงให้เรานั้นทนได้ เพื่อที่จะให้เรานั้นเติบโต รู้จักพระองค์มากขึ้น พึ่งพาพระองค์มากขึ้น วันนี้ผมไปก่อนครับ แล้วขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โอกาสต่อไป วันนี้พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ